กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินงานการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสรรหาและคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นในระดับจังหวัด ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลให้มีความเข้มแข็งและมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนจำนวน สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ตำบลเข้มแข็งตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สอง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข สาม ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอชชายหญิงดีเด่น และ สี่ กลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันป่าตอง ได้คัดเลือกคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน บ้านแม่ข่องเหนือ ตำบลแม่ก๊า เป็นกลุ่มองค์กรแกนนำหลักในการพัฒนาชุมชน ซึ่งมีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน บ้านแม่ข่องเหนือ มีทั้งหมด เก้า คน โดยมีนางศรีวิไลพันมูล เป็นประธาน กลุ่มมีการบริหารจัดการตามหลัก ห้าก คือ มีการรวมกลุ่ม มีกรรมการ มีกฎกติกา มีกองทุน และมีกิจกรรมที่ทำกันอย่างต่อเนื่องและชัดเจน สมาชิกมีส่วนร่วมในการวางแผนและมีการตัดสินใจร่วมกัน โดยมีการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกเป็นประจำทุกเดือน มีการแสวงหาความรู้ และความร่วมมือกับกลุ่มองค์กรทั้งภายในและภายนอกชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยคณะกรรมการและสมาชิก ได้มีการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ และทำเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนา กลุ่มมีความสามารถในการจัดกิจกรรม ในการสืบทอดศิลปะ วัฒนธรรมประเพณี โดยมีการจัดตั้งกลุ่มจ้างฟ้อนประจำหมู่บ้าน ได้มีการออกงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกชุมชน กลุ่มมีการยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล โดยได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ประเภท สตรี ผู้ทำประโยชน์ต่อส่วนรวม
งานศิลป์เรือง งก้องระบือลือไกล